สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาพาพวกเราทำโจทย์แนว TPAT3 กันนะครับ TPAT3 ของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ 5 กลุ่มนะ ก็คือมีด้านตัวเลข ด้านมิติสัมพันธ์นะครับ ด้านเชิงกล ด้านฟิสิกส์นะครับ แล้วก็มีด้านการวิเคราะห์วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีวิศวกรรมนะครับ แล้วสุดท้ายเป็น part ความรู้รอบตัวนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันตัวอย่างใน part ที่ 1 กันนะครับ ว่า part ที่1เนี่ยเป็นการทำโจทย์ยังไงครับ ก็จะเป็นเรื่องด้านตัวเลขนั่นเองครับ ในด้านตัวเลขของพี่เนี่ยก็จะมีด้านอนุกรมเลขตารางเลขแล้วก็พวกด้านเชาวน์นะครับ มาให้พวกเราฝึกทำมาดูกันนะครับ ว่าแต่ละ part เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะไงใครสอบวิศวะเนี่ยดูคลิปนี้เลยนะครับ ก็ช่วยน้องได้แน่ๆนะอ่ะเราก็มาดูกันครับว่า ในอนุกรมเลขเนี่ยโจทย์เนี่ยทำยังไงครับมาลุย ตัวอนุกรมเลขตัวนี้ครับ แบบที่1ครับก็เรียกว่าแบบผลต่างคงที่ครับ เราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมี อะไรเอ่ยผลต่างในแต่ละตัวของเลขที่มันเรียงลำดับกันเนี่ยมันจะคงที่ไปอย่างแรกพูดตรงนี้หนึ่งว่าอนุกรมคืออะไรนะครับ อนุกรมเนี่ยมันคือเลขนะครับที่มันมีคำสำคัญเลยนะคือคำว่า pattern ครับ เราต้องหา pattern มาให้เจอว่า pattern เนี่ยมันเป็นยังไง วันนี้ก็จะมาให้ดูนะว่า pattern ตัวอย่างมันมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้คือสิ่งที่เรียกว่าแบบผลต่างคงที่ครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่าผลต่างแต่ละตัวเนี่ยมันจะคงที่กันก็ตัวนี้จะเห็นว่าเฮ้ยอันนี้นะ นี่เห็นไหม ก็คือมันบวก2มาครับ เราก็ดูต่อเลยดูต่อเลยนะ ก็จะเห็นว่าเอ้ยอันนี้ก็บวก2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 ไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นเนี่ย คำตอบของอันนี้นะครับ ตัวเลขถัดไปคืออะไรนะครับ เราก็จะหาได้ว่ามันก็ต้องเป็น 14 นั่นเองครับ เพราะบวกไป2นั่นเอง แบบนี้ก็เป็นแบบที่ง่ายที่สุดเลยนะ แบบน่าทำมากนะ หรือเราเรียกว่าลำดับเลขคณิต นะ จงหาจำนวนต่อไปนี้ของอนุกรมต่อไปนี้ครับ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยเราดูว่าเป็นยังไงครับ เมื่อกี้ฝั่งบวกไปแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้มันก็สามารถเป็นฝั่งลบได้นะ เราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยลบไป2อันเนี้ยลบไป2อันเนี้ยลบไป2อันนี้ก็ลบไป2อันนี้ก็ลบไป2นะครับ อันนี้ก็ลบไป2เช่นเคยครับฉะนั้นเนี่ยคำตอบตัวนี้ก็ตอบได้เลยว่า อะไรเอ่ยของเรานะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 82 นั่นเองครับอันนี้แบบง่ายนะ ก็เราให้ลองไปฝึกทำนะ แบบง่ายแบบง่าย ต่อ ถัดไปครับ ประเภทผลคูณคงที่ครับ2 6 18 5 4อ่ะ2 6 18 5 4เราก็มาดูกันว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย มีการ อะไรเอ่ย การเพิ่มของมันเนี่ยมันจาก2 6 18 5 4เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ การเพิ่มของมันเนี่ยมันเป็นแบบคูณไงผลคูณคงที่ครับ อันนี้ดูถัดไปเนี่ยก็คีย์บวกไปแล้วนี่เป็นคูณแทนนะ อันนี้ก็2คูณ3เนี่ยกลายเป็น6นะครับ ตัวนี้ก็6กับ18เนี่ยก็คูณ3อีกนะ ก็เป็นเท่านี้18กลายเป็น54ก็คูณ3อีกนะครับดังนั้นเราก็จะทราบนะครับว่าถัดไปเนี่ยก็ต้องเป็นการคูณ3นั่นเองครับฉะนั้นเราก็ไปคูณนะ เราก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย 162 คือคำตอบของตัวนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดูกันว่าถ้าเจอโจทย์แบบนี้เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับอ่ะก็ไปดูนี้อ่ะก็บอกว่าจงหาจำนวนต่อไปนี้อนุกรมต่อไปนี้ครับเราก็จะเห็นตัวเลขโอ้โหเยอะมากเลยนะตัวแรก6 6 5 5 3 6แล้วก็1 6 3 8 4แล้วก็4096ก็เป็นแบบนี้ครับแต่สังเกตตัวท้ายๆดีๆครับตัวนี้ดูง่ายกว่านะครับเราจะเห็นได้เลยครับว่าตัวนี้มีการหาร4ครับเฮ้ย หาร4แล้วมันได้พอดีเป๊ะเลยว่ะหารนี่ครับปึ๊บปึ๊บ ก็หาร4ครับก็จะได้จาก1024ก็กลายเป็น256เช่นเดียวกันนะแปลว่าซีรีส์ตัวนี้เราสังเกตได้เลยครับว่ามันกำลังหาร4หาร4อยู่นะครับนั้นอะไรเอ่ยของเราเนี่ยก็ยังเป็น step เดียวกันครับก็ต้องเกิดจากการหาร4นั่นเองนั้นเราก็ไปหาตัวเลขนะก็เอา256นะครับหารด้วย4ป้าไป ฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดตามนี้ครับลองไปคิดเลขนะเราก็จะได้เป็น64นั่นเองครับแปลว่าคำตอบของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ64ครับนี่คือแบบที่เรียกว่า ผลคูณคงที่นะผลคงที่ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนอ่ะต่อ ถัดไปครับแบบมีการดำเนินการหลายชุดครับเราก็มาดูกันว่าแบบนี้เป็นยังไงตัวนี้ครับมันจะแฝงอะไรซ่อนอยู่ในตัวของมันครับคือเดี๋ยวมี2 pattern ที่ซ่อนอยู่ข้างในของมันยังไงเราไปดูกันก็คือเราจะเห็นนะครับว่าตัวนี้เนี่ย มันจะมีอันแรกอยู่ครับดูสังเกตมันจะบวก5ครับ สักพักครับอยู่ดีครับตรงนี้คือ อะไรเอ่ยลบ2ครับอ้าวแล้วกลับไปบวก5ใหม่ครับ อยู่ดีกลับไปบวก5ใหม่แล้วก็กลายเป็นลบ2นะครับแล้วก็บวก5ใหม่เห็นว่ามันเป็น pattern ของมันแบบนี้ครับงั้นถัดไปของเราเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการ ลบ2ต่อนะครับใช้คำตอบของเราเนี่ยก็จะกลายเป็น12นั่นเองนะครับคำตอบอันนี้ก็เป็นแบบนี้คราวนี้มาดูกันครับว่าตัวอย่างนี้อันที่3เนี่ยทำยังไงครับเราก็มาดูเลขกันเฮ้ย5 4 9 8 13 12 17 16 21นะครับเราก็เห็นเป็นแบบนี้พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับเราก็จัดการเลยนะจัดการเลยอันนี้นะเราก็จะเห็นว่า ตัวเนี้ย มันคือ ลบ1ครับ สังเกตต่อครับอันนี้ป๊าบไปมันจะกลายเป็นบวก5นะครับแล้วสักพักนะก็จะเห็นว่าเฮ้ยกลับไปลบ1อีกแล้วแล้วตรงนี้ก็มาเป็น บวก5นะครับแล้วก็กลายเป็น ลบ1แล้วก็กลายเป็น บวก5แบบนี้นะแล้วก็กลายเป็นลบ1แล้วก็กลายเป็นบวก5อีกรอบอ่ะ ก็ เป็นแบบนี้นะมันก็จะวนไปวนมาแบบนี้ไปนะเราก็ จัดการตรงนี้ถัดไปเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่ามันก็ต้อง ลบ1เห็นไหมมันก็สลับเป็น pattern แบบนี้พอได้ pattern แบบนี้มาปุ๊บครับเราก็ตอบไปเลยครับว่าอะไรเอ่ยของเราเนี่ยก็ต้องเท่ากับ21นะลบ1คำตอบก็คือ20ครับ ได้คำตอบเรียบร้อยสำหรับตัวนี้ปังเนี่ยเห็นไหมง่ายป่ะ เห็นไหมเรารู้แค่เรารู้หลักการเนี่ยก็จะช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับว่าเป็นยังไงไปต่อครับไปที่ถัดไปครับคือแบบ ผลบวกสะสมอ่ะเขาผลบวกสะสมเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันตัวอย่าง คือจะเห็นนะจาก5ไป6เนี่ยมันคือบวก1จาก6ไป8มันจะเป็นบวก2นะครับจาก8ไป11มันก็จะเป็นการบวก3จาก11เป็น15ก็เป็นการบวก4 15เป็น20ก็เป็นการบวก5เห็นป่ะ บวกมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะบวก1บวก2บวก3บวก4บวก5แล้วน่าจะทราบนะครับถัดไปเนี่ยก็ต้องเป็นบวก6คำตอบของเราคือ26นั่นเองนะครับเราก็ทราบว่านี่คำตอบคือ26ครับฉะนั้นในหลักการเดียวกันเนี่ยเรามาดูกันว่าบวกสะสมที่เป็นซีรีส์มันเป็นยังไง ข้อที่4นะจงหาจำนวนต่อไปนี้นะครับเป็นเท่าไหร่นะ ก็มาดูอันนี้ครับ บวก1ตัวนี้ครับบวก2นะ4ไป7ก็บวก3 7ไป11ก็บวก4นะครับอันนี้11ไป16ก็บวก5ถัดไปก็ต้องเป็นการบวก6นั่นเองครับพอเป็นบวก6แบบนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าอะไรเอ่ยของเราที่โจทย์ถามนะมันก็คือเท่ากับ16บวกด้วย6ครับคำตอบของเราเนี่ยก็เลยกลายเป็น22เห็นไหม ง่ายเลยง่ายเลยแค่รู้หลักการว่าเป็นยังไงครับเรื่องพวกนี้ทำได้ง่ายเลยทีเดียวไปกันต่อครับ ถัดมาครับมาดูแบบพิเศษมั่ง ก็มาดูครับพวกข้อสอบที่ผ่านมาเคยออกอะไรแบบไหนยังไงบ้างครับเราก็มาดูกันครับแบบพิเศษมันจะแบบมีแพทเทิร์นหลากหลายแล้วกันนะแล้วแบบนี้อาจจะไม่ได้แบบว่า เป๊ะเป็นคงที่เราต้องมีการพลิกแพลงอย่างตัวนี้ครับแบบยกกำลังคือ1 27 100 25 3 4 3ถ้าเราสังเกตนะครับข้อนี้มาจากแพท3นะเราก็จะเห็นได้เลยว่าเลข1เนี่ยของเราเนี่ยมันคือ1กำลัง3ก็คือเท่ากันครับถ้ามันเป็นแบบนี้เพราะเราเห็น27ไง27เนี่ยมันคือ3ยกกำลัง3 125เนี่ยมันคือ5ยกกำลัง3ครับแล้วเราก็จะเห็น343นะทุกคนมันก็คือ7ยกกำลัง3ปุ๊บปุ๊บ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่ามันคือ13579นั่นเองดังนั้นเราก็จะรู้นะครับว่าลำดับถัดไปเนี่ยก็ต้องเป็น9ยกกำลัง3ครับซึ่ง9กำลัง3คืออะไรนะก็มันคือ81คูณ9นะครับแล้วก็ได้คำตอบขึ้นมาว่า อะไรเอ่ย89 63นะครับอันนี้ก็ได้ตามนี้มานะ8 9 72นะก็จะกลายเป็น729แบบนี้ครับ แต่ตามนี้ต่อไปช้อยที่1ครับ ไปต่อ ไปต่อไปต่อ ถัดไปครับข้อนี้มาจากแพท3ปี62ครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแพทเทิร์นคล้ายๆกับที่เราเคยทำนะเห็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่า2ไป5คือบวก3จริงไหม5ไป10คือบวก5นะครับ10ไป17คือ บวก7ก็จะบวก3บวก5บวก7แบบนี้กันไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเราก็จะทราบนะครับว่าลำดับถัดไปแบบนี้ไปเกียร์บวก3เป็นเลขคี่นะบวก3บวก5บวก7ถัดไปเนี่ยเราก็ต้องรู้นะคือเป็นการบวก9นะครับฉะนั้นคำตอบของเราเนี่ยจุดจุดของเราเนี่ยนะก็คืออย่างนี้ไปแล้วกันนะก็จะมีค่าเท่ากับ17บวก9ก็จะมีค่าเท่ากับ26นั่นเองครับอ่ะเราก็ได้คำตอบไปเนอะแบบนี้ครับเอาไปเลย26ครับอ่ะตามนี้กดกระดิ่งนิดนึงไปต่อถัดไปครับเรามาดูของข้อสอบแนวจาก Blueprint บ้างนะ MyTCAT นั่นเองนะครับเขาเป็นยังไงบ้างครับก็สอบจากตัวอย่างว่าปีนี้จะออกแบบนี้นะเขาบอกมาเตือนเราแล้วนะว่าเป็นแบบนี้แล้วก็เห็นครับ16 1 8 3 4 9 2ดูยากมากเลยครับถ้าดูตรงๆเนี่ยมันจะดูยากมากๆครับสังเกตครับข้อนี้จริงต้องมองแบบนี้คือ16 8 4 2ครับแล้วก็มี1 3 9อะไรเอ่ยครับต้องดูเป็นสลับมันมี2อนุกรมซ่อนอยู่ครับนะมีอนุกรม2ตัวซ่อนอยู่ครับเราจะเห็นแบบนี้ครับมันจะเป็นอะไรเอ่ยอันนี้ครับเห็นไหมหาร2ครับหาร2แล้วก็หาร2ไปเรื่อยๆครับจะเห็นว่า16 8 16 8 4 2เนี่ยมันคือการหาร2ครับส่วนซีรีส์ตัวนี้ครับ1ไป3เนี่ยเกิดจากการคูณ3นะแล้วตัวนี้ก็ไปต่อก็เป็นการคูณ3แปลว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นการคูณ3ต่อนั่นเองครับฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทราบนะครับว่าอะไรเอ่ยของเราเนี่ยมันก็จะเกิดจากการเอา9ไปคูณกับ3ก็ได้กลายเป็น27ครับตามนี้ก็ต่อไปคือ27นั่นเองจบนะไปต่อครับดูอีกข้อครับจาก MyTCAT ครับ Blueprint เขาว่ายังไงบ้างตัวเลขนี้เขาออกมาแบบทรงเดียวกันเลยนะ5 15 5 3 25 15 100 75นะ300ดังนั้นเนี่ยเราก็สังเกตครับทำเหมือนเมื่อกี้นี้เลยต้องมองเป็น2ชุดซ่อนอยู่ข้างในครับนี่5 25 100 300ครับแล้วไงต่ออีกชุดหนึ่งคือ35 75แล้วก็อะไรเอ่ยตัวนี้โดยตัว5 25เนี่ยเราสังเกตนะครับว่าตัวมันเนี่ยจะเป็นการคูณแบบลดลงไปเรื่อยๆอันนี้เป็นคูณ5นะครับอันนี้คูณ4ถัดไปครับคูณ3ถัดไปถ้ามีอีกก็คูณ2แล้วก็คูณ1ไปอย่างนั้นนั่นเองแต่เขามีเท่านี้ก็พอเท่านี้นะส่วน3ไป15เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเกิดจากการคูณ5นะครับ5 15ไป75เนี่ยก็จะเกิดจากการคูณ5นะครับฉะนั้น75เป็นอะไรเอ่ยก็ต้องเกิดจากการคูณ5นั่นเองครับอะไรเอ่ยของเราครับมันก็เลยกลายเป็น75คูณ5คิดเลขให้เรียบร้อยครับคำตอบของเราเนี่ยนะก็จะกลายเป็น375ครับนี่แหละตามนี้เลยคำตอบเป็น375นะครับทุกคนนี่คือแนวคิดของข้อนี้นะ